สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูที่เขียนโปรแกรมเพิ่มเข้าไปนะครับ ผมเขียนโปรแกรมเพิ่มเข้าไปในส่วนของ หุ่นยนต์ ขนส่งอัตโนมัตินะครับ ก็ เขียนโปรแกรมให้ตัวหุ่นยนต์ขนส่งอัตโนมัติเข้ามารับชิ้นงานของตัวระบบชุดนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูนะครับ ผม ให้มัน trigger ในตำแหน่งของฝั่งนี้ไป ไปเลยนะครับ เพราะว่า ชุดนี้ค่อนข้างทำงาน ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ผมเคยถ่ายให้ดูแล้วนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ เปลี่ยน tool ได้สองเครื่องมือนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนของ หุ่นยนต์ขนส่งอัตโนมัติ ว่าเขาจะทำงานร่วมกับระบบนี้ได้ยังไงนะครับ ชิ้นงาน ที่วิ่งไปสู่ ตำแหน่งของพาเลทเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ห้าชิ้นนะครับณตำแหน่งนี้ พอวางปุ๊บ อ่าเขาก็จะนับเพิ่มเป็นหกชิ้นนะครับ อ่าคราวนี้ผมก็ทำการคลิกไปที่หุ่นยนต์ตัวนั้นนะครับ มันก็จะหยิบ หยิบชิ้นนี้ อ่าหยิบชิ้นนี้ไป ที่ตำแหน่งของสายพานลำเลียงอันนี้นะครับ แล้วก็รถน้ำที่ตำแหน่งนี้ รถน้ำก็ไปกลับนะครับ เสร็จแล้วก็หุ่นยนต์ตรงนี้ก็จะทริกให้หุ่นยนต์ตัวนี้ วิ่งมา มาวางที่ตำแหน่ง นี้นะครับอพอดีตัวของ ชิ้นงานผมมันมีแค่เจ็ดชิ้นนะครับ ก็เมื่อเต็มแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้ ก็จะเรียก หุ่นยนต์ MIR ตัวนั้นนะครับ หุ่นยนต์
Departure to another location.
เอ จี วี เนาะ หุ่นยนต์
ออกเดินทางไปยังตำแหน่งอื่น
ขนส่งอัตโนมัติ มารับชิ้นงานที่ตำแหน่งนี้นะครับ แบบอัตโนมัติ เขาก็จะวิ่งเข้ามาตามแมปแผนที่ที่เราได้สร้างเอาไว้เนาะ นะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้าไปเทียบ พอเทียบปุ๊บหุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะทริกไปว่าหยิบชิ้นงานมาวาง ได้แล้ว
Pick up the product.
มารับสินค้า
อ่า นะครับ แล้วก็หุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะหยิบออกมา วาง บนหุ่นยนต์ขนส่ง ทีละชิ้นนะครับ ก็เป็นการเขียน โปรแกรมนะครับ ให้มันเชื่อมต่อกันผ่าน ที ซี พี ไอ พี นะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้ก็รับคำสั่งจาก ไอ พี address เหมือนกันนะครับ แต่เป็นสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ก็ทำให้มัน ส่งสัญญาณได้แบบไร้สายนั่นเองนะครับ หุ่นยนต์ตัวนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ cobot ครับเราเซต ความเร็วไว้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ จริงๆเซตได้มากกว่านี้นะครับแต่ด้วยความ sensitive ของตัว cobot นะครับมันก็จะ ไม่เหมาะกับการทำงานเร็วๆ เพราะว่า cobot มันเป็นหุ่นยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อที่จะทำงานใกล้ชิดกับมนุษย์นะครับดังนั้น มันตั้งเร็วมากก็มัน error ครับผมเคยลองแล้ว เมื่อหยิบเสร็จนะครับหุ่นยนต์ก็จะ trig กลับไปที่ตัว หุ่นยนต์ขนส่งนะครับให้มัน วิ่งไปยังตำแหน่ง ที่จะอัปโหลดชิ้นงานกลับเข้าไปในสู่รายการผลิตนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการเขียนโปรแกรมของเราเลยนะครับว่าเราต้องการให้หุ่นยนต์น่ะ สั่งไอตัวหุ่นยนต์ขนส่งเนี่ยให้มันวิ่งไปที่ไหนนะครับ เราสามารถที่จะโปรแกรมมันได้ครับและทีนี้ผมโปรแกรมให้มันวิ่งกลับไปเติม ไอ ตัวชิ้นงานอันนี้ครับเข้าไปสู่ระบบอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ ทำงานต่อนั่นเองนะครับ ชิ้นสุดท้ายครับ
Departure to another location. ออกเดินทางไปยังตำแหน่งอื่น
PLC ตัวที่สื่อสารกับหุ่นยนต์ MIR ก็จะเป็น PLC ตัวนี้เห็นไหมครับเขากำลังวิ่งเข้าสู่ตำแหน่ง นี้มันก็จะกระพริบพอมันเข้าได้ ตำแหน่ง
Come deliver the product.
เขาก็จะค้างไว้
มาส่งสินค้า
เราก็ หยิบเอาชิ้นงานเข้าไป โหลด เข้าไปในระบบได้เลยนะครับ เสร็จแล้วผมเขียนโปรแกรมว่า พอผมหยิบชิ้นงานเสร็จแล้วมันก็จะวิ่งไปอัตโนมัตินะครับวิ่งไปรอ
Waiting. กำลังรอ
อ่ะนะครับ ส่วนชิ้นงานที่ผมได้มาจาก ตัวนี้ก็จะโหลดเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำงาน ต่อไป นั่นเองนะครับ ก็เป็น ระบบ automation ที่ทำงานร่วมกันนะครับ ก็ระบบนี้ ก็ต้องเขียนโปรแกรม มี PLC เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นจากเดิมมี สี่ นะครับ สี่ PLC มี สี่ ชุด นะครับ ก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งชุด แล้วก็เพิ่มตัวหุ่นยนต์ AGV มาอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นระบบ automation ที่ทำงานร่วมกัน คล้ายๆกับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ก็ เมื่อกี้เนี่ย ที่ผม ให้ดูพอมันหยิบออกมามันก็จะลบไปเรื่อยๆนะครับ จนเหลือศูนย์ เพราะว่าตัวพาเลตนั้นนะมันถูก move ออกมาหมดแล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับ